สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
เมษ
หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนจนถึง 14 พฤษภาคมค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณทราบลัคนานะคะให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีจำแม่นยำมากๆค่ะ
อืม
ก่อนอื่นริต้าขออวยพรก่อน
ค่ะ
ขอให้คุณพบเจอแต่เหตุการณ์ดีๆเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆคนดีๆนับแต่นี้และตลอดไปนะคะ
มาเลยคุณเมธคือช่วงหลังๆมาเนี้ยนะเรียกได้ว่าเดือน2เดือนเนี้ยเขามีความโชคดี เขาเรียกได้ว่าเปิดเดือนปุ๊บเดือนใหม่ปุ๊บโชคมาปั๊บ เพราะว่าจังหวะชีวิตของคุณเมธเขาอะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วก็เจอแบบในเรื่องการเงินการทองเจออะไรต่อมีอะไรรายจ่ายมารุมมาตุ้ม พอเปิดปีใหม่มาก็เริ่มฟื้นฟื้นนิดฟื้นหน่อยฟื้นอะไรพอมีนาเนี่ยเริ่มเข้าที่แล้ว พิมพ์เน้นเรื่องเงินเลยนะคุณเมธเพราะพิมพ์มองว่าเดือนนี้เป็นเดือนเมษายนที่เราต้องบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดาวพระศุกร์เริ่มที่จะขยับแข้งขยับขาแล้วพระศุกร์เป็นดาวการเงินของเขาด้วย
ค่ะ
พอเริ่มขยับเข้าหาตัวเขาเนี่ยมันทำให้เดือนนี้เป็นอีกหนึ่งเดือนที่คุณจะหาเงินหาทองได้คล่องโชคลาภจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาแล้วพระศุกร์ยังไม่ได้ข้ามมายังอยู่ในเรือนวินาศแต่ได้ตำแหน่งใหญ่อยู่เพราะฉะนั้นเดือนนี้พิมพ์บอกเลยว่าคุณต้องเน้นไปในเรื่องการเงินการทองแล้วเดือนหน้าข้ามไปให้อีกหน่อยนึงเลยเดือนหน้าเนี่ยลาภะเนี่ยเป็นเกษตร
ค่ะ
ดาวพระราหูลาภะเป็นเกษตรเมื่อไหร่ การเงินการทองของคุณจะยิ่งคล่องมือเพราะฉะนั้นพิมพ์บอกเลยว่าเริ่มตั้งแต่1เมษาเป็นต้นไปเนี่ยคุณต้องพยายามเน้นเรื่องตัวเลข
ค่ะ
เรื่องเงินในบัญชีไม่ว่าจะเป็นรายรับรายจ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่วางแผนให้ดี ค้าขายให้คล่องเจรจาให้ดีงามเข้าไว้รับรองได้เลยว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปการเงินการทองเนี่ยจะฟื้นฟูได้หลาย step เลยนะเริ่มกันเลยในเดือนนี้ค่ะเมื่อกี้พูดเรื่องเงินไปเต็มๆแล้วเนาะ
ค่ะ
1เมษาค่ะคุณดาวพระอังคารดาวประจำตัวของตัวคุณเอง ถอยหลังมาปีที่แล้วเนี่ยถอยหลังถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเหมือนย้ำคิดย้ำทำปีนี้บุกอย่างเดียวค่ะเดินหน้าอย่างเดียวเลย1เมษาดาวประจำตัวเดินเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุ
ค่ะ
จุดแห่งความมั่นคงนี่แหละจริงๆแล้วดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัวเขาเนี่ยนะจังหวะเดินถอยหลังไปเนี่ยตั้งแต่หลังปีใหม่แล้วก็ทำให้มีเรื่องที่ต้องกลับไปแก้ไขไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับเรื่องการทำมาหารายได้ของเขา หรือบางคนไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ต้องไปแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องบ้าน
อ่า
เรื่องทรัพย์สินเรื่องมรดกเรื่องเจรจาอะไรที่เกี่ยวกับปัญหาหนี้สินอาจจะด้วยตัวเราหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องกลับไปแก้ปัญหามีอุปสรรคเข้ามาบ้างมีภาระเพิ่มขึ้นบ้างมีอะไรบ้างแต่จังหวะชีวิตหลังจากนี้ไป1
ค่ะ
เมษาคุณเดินหน้าลุยอย่างเดียวเลยจุดแห่งความมั่นคงนี้ส่งผลให้เรื่องการงานของคุณมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นบางคนมีการโยกย้ายมาแล้วก็ถือว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่มั่นคง
อืม
บางคนทำงานมาจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เราผ่านไปขั้นหนึ่ง ได้ผลสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งทำให้ตัวคุณเมษเองก่อนสงกรานต์เนี่ยพิมพ์ต้องบอกเลยนะว่าจังหวะเขาจะเริ่มดีขึ้นในทุกๆเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงาน
อืม
ส่วนเรื่องการเงินปลดล็อกมาแล้วโอ้โหฉันแก้ปัญหาเสร็จแล้วตอนนี้พัก step หน่อยล้างให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวพอหลังสงกรานต์เราลุยอีก step นึงรับรองว่าเงินทองจะเรียกได้ว่าฟ้าใสเลยทีเดียวเนาะมาต่อกันเลยในวันที่11เมษายนค่ะคุณดาวพุธค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศโอ้โหแล้วพุธเขาเป็นอะไรอริค่ะคุณอริวินาศ11เมษายนนี่ล้างเลยนะคือล้างทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านในชีวิตให้หมดเลยนะ
ค่ะ อ่า เตรียมเปิดรับเหมือนแบบปีใหม่ด้วยไง
ใช่ไง
ล้างทั้งหมดเพื่อต้อนรับปีใหม่
เราถึงบอกไงว่าจังหวะดาวอังคารเดินถอยหลังคุณอาจจะเจอ3เดือนที่ผ่านมาต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เป็นปัญหาของตัวเราปัญหาของคนข้างเคียงปัญหาครอบครัวหรือปัญหาใครก็แล้วแต่แต่พอช่วงเมษาเนี่ยเราต้องบอกก่อน 1-10 เมษาเป็นจังหวะที่เฮ้ยมันนิ่งอ่ะมัน slow life ได้แล้วมันสบายใจได้แล้วมันนู่นนี่นั่นได้แล้วเราก็ดำเนินชีวิตไปแบบไม่ต้องคิดอะไรมีอะไรก็ทำไปเราโฟกัสไปให้มั่นเลยพุ่งตรงไปแล้วทำอย่างเดียวโฟกัสแค่เรื่องปัจจุบันแค่นั้นอดีตไม่ต้องไปสนใจพอ11เมษาล้างเลยคุณเก็บเอาจานชามข้าวโอ้โหมาล้างให้หมดเลยนะเจียระไนให้สะอาดให้หมดเลยนะเพราะหลังสงกรานต์เนี่ยนะคุณจะเปิดพบกับชีวิตใหม่สิ่งใหม่พูดแล้วขนลุกเลยคือลาภะของคุณกำลังจะเป็นเกษตรโชคลาภจะหลั่งไหลได้ตั้งแต่ต้นเดือนกลางเดือนยิ่งเป็น
ค่ะ
step ที่2แล้วมีหนำซ้ำเรื่องเงินทองที่ใครติดคุณหรือคุณไปติดใครก็แล้วแต่เกี่ยวกับปัญหาคุกรุ่นน่ะเพราะว่าอริคือปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินเรื่องอะไรที่ค้างเก่าไม่ว่าจะเป็นคนติดเราหรือเราติดเขาก็แล้วแต่เข้าวินาศไปอยู่รวมกับดาวการเงินด้วยทำให้คุณมีการเจรจากันอาจจะหยุดในช่วงของหลังสงกรานต์มันหน่อยนึงเจรจากันได้คุยกันได้จบกันได้ปิดจ็อบกันได้เคลียร์กันได้อะไรทุกอย่างโล่ง
ค่ะ อะไรที่เคยเป็นปัญหาหันหน้ามาเผชิญหน้ากันแต่ไม่ใช่เพื่อมาต่อสู้
ไม่
เพื่อมาคุยกัน
เราต้องเผชิญหน้า
ปรับความเข้าใจกัน
เผชิญหน้าปุ๊บกินน้ำหวานก่อนเลย <laughs> จิบน้ำหวานก่อนเลยคุณพอพูดอะไรไม่ได้กินน้ำหวานก่อนเลยคำพูดจะได้หวานหวานเข้าไว้แล้วหลังสงกรานต์เนี่ยนะคุณจะรู้ว่าเฮ้ย
ค่ะ
step ของฉันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วการงานฉันเริ่มเดินดีเริ่มเดินคล่องได้รับโอกาสเพราะอะไรดาวพุธอีกขาหนึ่งสหัชชะเดินเข้าวินาศแล้วไปอยู่รวมนี่เลยกับดาวการเงินคุณจะได้รับโอกาสพิเศษคนที่เคยอุปถัมภ์และห่างหายไป เขากลับมาหรือบางคนลูกค้าเคยหายไปกลับมาผู้ใหญ่เคยเอ็นดูเราเคยให้โอกาสเราแล้วเราไปทำพลาดหรืออะไรก็แล้วแต่เริ่มกลับมาหรือคุณเองมีการกลับไปหาลูกค้าเก่าๆกลับไปหาคนเดิมๆที่คุณเคยทำอะไรด้วยต่างๆนานาย้อนกลับไปคิดนิดนึงนะใครเคยเข้ามาแล้วเคยดีกับฉันฉันเคยดีกับใครตรงนี้จะมีการ
อืม อืม
revise return กลับมาหากับสหัชชะเก่าๆเป็นคนที่คุยกันเก่าๆหรือคุ้นเคยเก่าๆก็ได้เนาะมาต่อกันเลยค่ะ14
อืม
เมษาค่ะคุณสังเกตไหมว่าดาวเนี่ยเขาจะเดินติดติดติดกันเลย
ค่ะ
14 เมษาดาวพระอาทิตย์เดินเข้าทับตัวพิมพ์บอกเลยนะว่าดาวพระอาทิตย์เดินเข้าทับตัวครั้งนี้ได้ตำแหน่งมหาอุดมหาอุดเนี่ยมหาก็ว่าใหญ่แล้วนะอุดนี่ใครก็ทำอะไรไม่ได้แล้วมิหนำซ้ำมาจากเรือนปุตะที่มีดาวพระเกตอยู่ในขณะนี้ทำให้ตัวคุณรู้เลยว่าปุตะทับตัวและ14 เมษาเป็นต้นไปขึ้นปีใหม่ไทยสิ่งที่ดีต่างๆนานาให้คิดเข้าไว้ท่องเข้าไว้โฟกัสเข้าไว้คุณห้ามคิดเรื่องไม่ดีนะเคล็ดลับเลยนะพระอาทิตย์ทับตัวเนี่ยนะพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งความสว่าง
ค่ะ
คิดดีได้ดีคิดไม่ดีได้ไม่ดีอันนี้คือเคล็ดลับเลยไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ใครมีปัญหาเรื่องความรัก คิดถึงแต่เรื่องดีๆเข้าไว้อย่าไปจ้องจับผิดเขาเกินไปเพราะว่าตอนนี้ดาวปัตตานีของคุณก็ไปอยู่ในเรือนวินาศด้วยเป็นดาวแห่งความสุขด้วยเพราะฉะนั้นจังหวะนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรในกอไผ่เลยแต่คุณคิดมากไปเอง
อืม
เพราะฉะนั้นความรักของคุณในเวลานี้ใครที่อยู่อะไรยังไงแบบไหนให้เขาเรียกว่านิ่งเข้าไว้คิดดีเข้าไว้ทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นการเงินการทอง เริ่มปลดล็อกเริ่มอะไรได้คิดดีเข้าไว้เดินหน้าเข้าไว้ทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นเพราะฉะนั้นหลัง14 เมษายนใครติดปัญหาคิดแต่เรื่องดีๆสรรหาแต่เรื่องดีๆหาคนที่ดีๆมาคอยเป็นที่ปรึกษาดีทุกเรื่องเพราะฉะนั้นเดือนนี้บอกเลยว่าฟ้าเปิดสำหรับคนลัคนาเมษจริงๆนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญมากเพราะว่าเคล็ดลับดีๆแล้วดูจากวันนี้แล้วเนี่ยนะจากวันที่ดาวย้ายเนี่ยวันนี้จะต้องเป็นเคล็ดลับที่ยาวมากๆแล้วเป็นเคล็ดลับดีๆให้เพื่อนๆเนี่ยนะได้ไปใช้กันแบบยาวๆเลยสำหรับช่วงนี้เลยค่ะลิต้า
อ่า
Exclusive ค่ะ
โอเคค่ะจากที่เคยติดตามติดต่อ ติดตามแบบติดต่อกันมาเรื่อยๆคุณจะรู้ว่าคำขวัญประจำใจริต้าเลยสำหรับศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยคือต้องถูกที่ถูกเวลาและถูกวิธีการ คือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องถูกเวลาด้วย
โอ
ถูกวิธีการด้วยถูกเทคนิคด้วย
้
มันถึงจะเหมือนกับว่ามี shortcut มีทางลัด
อ๋อ
มีคนถามริต้าเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเรื่องอยากดูดวง
อืม
อยากดูดวงกับริต้า ริต้าก็เลยมามองว่าถ้าเกิดว่าอยากดูดวงหรือว่าอยากจะเรียนรู้เพราะตอนนี้เรารู้ละมี2อย่างคือแบบโหราศาสตร์แบบดั้งเดิมแบบไทยแล้วก็แบบอ่านดวงดาวแบบศาสตร์อ่านดวงดาวของริต้าแบบนี้ค่ะริต้าจะสอนให้คุณดูดวงตัวเอง
ตะวันตก โอ้ มันสนุกกว่าเลยนะ
มันดีกว่าให้คุณดูดวงตัวเองเป็นจากชาร์ตดวงดาวของคุณ
อ๋อ
ในปี 2568 หรือปี 2025 เนี่ยปีนี้ทั้งปีเนี่ยราศีที่เป็นหลักๆเนี่ยจะอยู่ที่ราศีมีน
ค่ะ
กับราศีเมษ
อืม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นปี 2026 ปีหน้า คือหนังตัวอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้ค่ะ
อืม
ที่เกิดขึ้นตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ดาวสำคัญสำคัญทั้งหลายเนี่ยเขาจะอยู่ในเรือนที่เกี่ยวกับเรือนมีนกับเรือนเมษเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากรู้ไหมคะว่าเรือนมีนของคุณน่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อา
เรือนเมษของคุณเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อืม
ริต้าจะบอกแบบนี้ค่ะว่าในแบบโหราศาสตร์ดั้งเดิมคลาสสิกเนี่ยแม่นไหมแม่น
อืม
แม่นมาก แล้วก็ในแบบอันนี้แม่นไหมก็แม่นมากเช่นเดียวกันแต่ว่ามันแล้วแต่ว่าเราใช้อะไรเป็นตัว
อื ม กำหนด
อ้างอิงหรือว่าเป็นตัวกำหนดแบบโหราศาสตร์ไทยก็คือว่าทุกเรือนจะตั้งให้เมษเป็นเรือนที่หนึ่ง
อืม อา
เมษเป็นเรือนที่หนึ่งคือเรือนจะอยู่ที่เดิม
อ้อ
แล้วจะย้ายลัคนาเอา
ใช่
ย้ายลัคนาเอาแต่ถ้าเป็นแบบโหราศาสตร์สากลหรือว่าโหราศาสตร์ในทางตะวันตกหรือว่าศาสตร์อ่านดวงดาวเนี่ยที่ใช้เวลามาตรฐานสากลเนี่ยก็คือจะใช้ลัคนาของคุณเป็นเรือนที่หนึ่ง
อืม
มันจะต่างกันแบบนี้เป็นลัคนาของคุณเป็นเรือนที่หนึ่งมันจะมีทั้งหมด12เรือนแต่ละเรือนก็จะมีความหมายแตกต่างกันไป แล้วก็ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือการตั้งเวลาเกิด ถ้าเกิดแบบของไทยหรือแบบของดั้งเดิมจะใช้การตั้งเวลาที่ 6 โมงเช้าคนบางคนถึงงงว่าที่เกิดหลังเที่ยงคืนจะงงว่าเอ้ยตกลงฉันเกิด
ฉันเป็นวันไหนอา
ฉันวันไหนกันแน่ตรงจุดนี้ก็เลยทำให้คนสับสนว่าเอ๊ะตกลงฉันเป็นวันไหนเป็นวันอะไรกันแน่แต่ถ้าเกิดแบบของริต้าก็คือจะตั้งหลังจากเที่ยงคืนคือเป็นของวันใหม่
อืม
นะคะแล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันอีกคือเรื่องดวงดาวถ้าแบบดั้งเดิมจะมี ผู้ร้าย แบบผู้ร้ายกับพระเอกที่ค่อนข้างถาวรคือเป็นผู้ร้ายก็เป็นผู้ร้ายไปเลย
อืม ก็เป็นดาวบาปพระเคราะห์กับดาวศุภเคราะห์อา
ดาวใช่ก็คือบาปไปเลย
อา
สุภเคราะห์ไปเลยบาปเคราะห์ไปเลยแต่ทางของริต้าคือดวงดาวทุกดวงก็จะมีทั้งบวกและลบแล้วแต่ว่าเราจะใช้เอามาแบบไหนดึงด้านไหนขึ้นมา
อืม อืม
แล้วก็ในแต่ละเรือนชะตามีดาวเจ้าเรือนประจำเรือนชะตาในเรือนของคุณเนี่ย12เรือนราศีเนี่ยจะบอกถึงตัวคุณในแต่ละแง่มุมว่าวันที่คุณเกิดขึ้นมาเนี่ย ตัวคุณเนี่ยเกิดขึ้นมาในแง่มุมไหนวันที่คุณเกิดขึ้นมามีดาวอะไรเป็นเจ้าลัคนาแล้วดาวนั้นอยู่ในเรือนไหนเกี่ยวกับเรื่องอะไรสิ่งที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันอีกอย่างก็คือว่าเรื่องขององศา
อืม
ทางโหราศาสตร์ดั้งเดิมจะไม่ได้มีการดูองศา จะไม่ได้มีการเน้นไปที่ตัวเลขไปที่องศาของคุณในวันที่คุณเกิดแต่อันนี้ก็คือจะเน้นเรื่ององศาด้วยแล้วก็เน้นเรื่องการทำมุมด้วยพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเป็นไทม์ไลน์ทั่วไปเนี่ยก็คือ ถ้าจะลงลึกรายละเอียดริต้าแนะนำตรงที่ริต้าบอกมันจะค่อนข้างลงลึกตรงที่ว่าในวันที่คุณเกิดอ่ะมันเหมือนจะเหมือนมี ถ่ายรูปปึ๊บไว้เลย วันที่คุณเกิดอ่ะเราจะไม่ดูแค่ลัคนาราศีละ
อืม
เราจะดูว่าดวงของคุณเป็นแบบเน้นกลางวันหรือเน้นกลางคืน คุณเกิดช่วงกลางวันหรือช่วงกลางคืนจุดสำคัญต่างกันอีกเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นแบบโหราศาสตร์ที่เราดูกันทั่วไปก็คือจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องภายนอก
อืม
ทรัพย์ภายนอกรวยเมื่อไหร่เรื่องคู่เรื่องอะไรอะไรแบบนี้
อ่า
แล้วก็สิ่งที่ต่างกันอีกอย่างก็คือว่าแบบดั้งเดิมจะไม่ได้เอาดาว modern ดาวสมัยใหม่มาร่วมทำนาย ไม่ว่าจะเป็นดาวเนปจูนดาวพลูโต ดาวยูเรนัสอันนี้ก็คือไม่ได้เอามาร่วมทำนายอยู่ด้วย จริงๆคนเราเนี่ยเกิดมามันไม่ใช่แค่เป็นธาตุใดธาตุหนึ่ง
อืม
ทุกคนจะมีการรวมกัน ทั้ง4ธาตุครบ ดินน้ำลมไฟ ครบทั้ง4ธาตุในตัวเราเอง ในวันที่เราเกิดเนี่ยคุณอยากรู้ไหมว่าคุณจะเป็นธาตุอะไร บางทีถ้าเกิดเราเกิดช่วงระยะเวลาเนี้ยและดาวประจำตัวของคุณจริง ๆ หรือว่าดาวประจำเรือนของคุณจริง ๆ ดาวประจำชะตาของคุณจริง ๆ คือดาวอะไร บางทีไม่ใช่ลัคนานั้นๆนะ บางทีมันต้องดูในชาร์ตด้วยว่า ดาวที่สำคัญหรือว่ามีผลกับดวงคุณมากๆอ่ะดาวอะไรเราจะให้ความสำคัญกับดาวนั้นๆ พอๆกับดาวเจ้าเรือนหรือดาวเจ้าชะตาเลย
อืม
เราจะสามารถลงลึกรายละเอียดตรงนั้นได้ สิ่งที่ริต้าจะมาเผยแพร่หรือว่าจะมาบอกสอนคุณให้คุณรู้เกี่ยวกับเรื่องดวงตัวเองเนี่ยริต้าจะเปิดคอร์สชื่อว่าเส้นทางลัดสู่ความสำเร็จและความมั่งคั่งด้วยตัวคุณเอง แต่คุณจะต้องรู้จักตัวเองก่อน เราเป็นใบไม้เราต้องรู้ก่อนว่าต้นไม้ของเราอ่ะเป็นต้นอะไร
อืม
รากเหง้าของเราคืออะไร เราต้องการดินนุ่ม หรือว่าดินแข็งหรือว่าดินเหนียวแบบไหน เราต้องการน้ำมากเท่าไหร่ เราต้องการอากาศแบบไหน คือแต่ละคนก็จะมีผลสรุปรวมของตัวเอง
อืม
สังเกตไหมคะว่าคนบางคนเกิดวันเวลาใกล้ๆกัน แต่นิสัยต่างกันโดยสิ้นเชิง
อืม
แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดของศาสตร์อ่านดวงดาวนี่นะคะ ก็คือว่าพอคุณรู้ว่าคุณลัคนาอะไร คุณจะรู้ว่าในแต่ละเรื่องของคุณเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องอะไร คือในแต่ละเรื่องชะตาชีวิตของคุณจะมีเป็นเขาเรียกว่าดาวเจ้าภาพ ดาวเจ้าภาพในแต่ละเรือน ดาวเจ้าภาพจะบอกถึงนิสัย จะบอกถึงวิธีการในการที่จะปฏิบัติ หรือว่าในการที่จะดำเนินชีวิต หรือว่าความสุขความสบายใจในแต่ละเรื่องในแต่ละเรือนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเราจะดูจากตรงนั้น ที่พูดมาตั้งเยอะจะบอกว่า <laughs> สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าในเรือนของคุณราศีเมษแล้วก็ราศีมีนของคุณคืออะไร คุณจะรู้หนังตัวอย่างของปีหน้า เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้ก่อนเลยว่าเรือนที่เป็นเจ้าเรือนของคุณเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไร เพราะว่าปีนี้ปี 2025 หรือปี 2568 เป็นปีที่ดาวใหญ่ทุกดวงเปลี่ยนราศีทุกดวงค่ะ ดาวพลูโตที่กว่าจะครบรอบราศีใช้เวลา 200 กว่าปีเนี่ยเขาเปลี่ยนราศีอย่างถาวรและจะไม่กลับมาอีกเลยเนี่ยเมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ดาวเนปจูนที่โคจรครบรอบ 12 ราศีใช้เวลา 165 ปี จะเปลี่ยน สิ้นเดือนนี้หรือว่าเดือนเมษายน
อือฮึ
แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่างๆนานา เกี่ยวข้องกับดาวเนปจูน แล้วก็ในเดือน พฤษภาคม ดาวเสาร์จะมีการ โคจรเปลี่ยนราศีมาอยู่ร่วมกับดาวเนปจูน มาอยู่ด้วยกัน แล้วก็เดือนมิถุนายน ดาวพฤหัสจะมีการย้ายราศีวันที่10มิถุนายนไปอยู่ในเรือนของราศีกรกฎ แล้วก็เดือนกรกฎาคมดาวยูเรนัสจะมีการย้ายราศีมาอยู่ที่ มิถุนที่พูดมาทั้งหมดคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่การย้ายราศีต่างๆจะมีการย้ายเกี่ยวกับธาตุลม แล้วก็ธาตุน้ำเพราะฉะนั้นดาวที่สำคัญของช่วงระยะเวลานี้คือดาวในเรือนราศีเมษดาวเรือนราศีเมษก็คือดาวอังคาร
อือฮึ
เราอยากจะรู้ว่าดาวอังคารของคุณสิ่งที่คุณจะต้องริเริ่ม สิ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยนใหม่สิ่งที่คุณจะต้องเดินหน้าสิ่งที่คุณจะต้องปฏิบัติสิ่งที่คุณจะต้องกลับมารักตัวเองสิ่งที่คุณจะต้องเริ่มลงมือทำอยู่ตรงไหน เกี่ยวกับเรื่องอะไรดูที่ดาวอังคาร ดาวอังคารเขาไปอยู่ในเรือนเดิมของคุณอยู่ตรงไหน แล้วก็ดาวพฤหัสย้ายราศีครั้งนี้เขาย้ายราศี ไปอยู่ในเรือนของราศีกรกฎราศีกรกฎดาวประจำเรือนกรกฎคือดาวจันทร์ค่ะดาวจันทร์เกี่ยวกับอะไรดาวจันทร์ริต้าบอกแบบนี้เลยสำคัญมากๆในการดูดวงทั้งหมด ริต้าบอกไว้เลยว่าการดูดวงที่แม่นที่สุด แล้วก็สำคัญที่สุดในการดูดวง คือดูที่ดาวจันทร์ของคุณ ว่าดาวจันทร์ของคุณเป็นดาวอะไรโดยเฉพาะช่วงระยะเวลาที่ดาวพฤหัสจะไปอยู่ในเรือนราศีของดาวจันทร์โดยตรง สำคัญมากๆเราจะเน้นตรงไหนเราจะทำให้ตรงไหนมันแบบว่าเป็นจุดมหัศจรรย์ของเราอะดาวพฤหัสเนี่ยที่เรารู้ทั่วไปก็คือเรื่องสิ่งที่เป็นสุภเคราะห์สิ่งที่เป็นความโชคด
อืม อีา
สิ่งที่เป็น King of Lucky ความเชื่อความศรัทธา
อา
ดาวพฤหัสเนี่ยถ้าในเรือนทั้ง12เรือนชะตาเนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนของเรือนที่9กับเรือนที่12เรือนที่9คือดาวพฤหัสในแบบทางโลก ในแบบทางวัตถุนิยม เรือนที่12เป็นดาวพฤหัสในแบบทางจิตวิญญาณ แล้วดาวพฤหัส ในแบบจิตวิญญาณริต้าถึงบอกว่าช่วงนี้ทำไมดาวจันทร์ถึงสำคัญมากฟังดีๆนะคะ ดาวพฤหัสเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณ ไปกุมอยู่กับดาวจันทร์ ดาวจันทร์เป็นธาตุน้ำเรือนที่เกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณคือดาวเนปจูนหรือว่าเป็นออกเทฟหรือว่าเป็นขั้นสูงของดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่ด้วยกันตรงนี้
อืม
แล้วแปลว่าอะไรแปลว่ามูไงคะ แปลว่า magic ไงคะแปลว่ามหัศจรรย์ไงคะเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้เลยว่าดาวจันทร์ของคุณในวันที่คุณเกิดอยู่องศาที่เท่าไหร่ อยู่ในเรือนไหนแล้วตอนนี้ดาวของคุณแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องดาวอังคารคุณอยู่ตรงไหนต้องดูทรานสิตด้วยการดูดาวจะดูให้แม่นดูดวงดูให้แม่นต้องดูดาวเราแล้วก็ดาวที่โคจรแล้วเผอิญตอนนี้ดาวที่โคจรแต่ละดวงที่เป็นดวงใหญ่ๆที่เคยทำมุมไม่ดีต่อกัน เขาย้ายมาทำมุมที่ดีต่อกันแล้วเพราะฉะนั้นเราจะไปในทางไหนเนี่ยให้ดูเกี่ยวกับดาว personal planet ส่วนตัวว่าดาวเราเนี่ยจะไปทำมุมตรงไหนอะสิ่งที่พูดมาทั้งหมดจะบอกว่าคุณจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับดวงคุณในแบบเบื้องต้นก่อนว่าในดาวแต่ละดวงในเรือนแต่ละเรือนของคุณมีดาวอะไรบ้างแล้วแต่ละเรือนมีความสำคัญอย่างไรเกี่ยวกับคุณในเรื่องเกี่ยวกับความหมายอะไร แบบไหนทิศที่คุณจะไปทิศไหนโชคดีกับคุณตัวเลขของคุณควรเป็นตัวเลขอะไรทุกอย่างที่ริต้าพูดริต้าจะบอกคุณในสิ่งที่ริต้าจะสอนคุณหรือว่าบอกคุณเรื่องเส้นทางลัดสู่ความสำเร็จและความมั่งคั่งนะคะแล้วก็แถมเพิ่มอีกนิดนึงแถมเรื่อง เขาเรียกว่าดูวัน lucky ของตัวเอง
อืม
ให้คุณดูตัวเองเป็นดูวัน lucky หรือว่าวันโชคดีในการที่คุณจะไปมูในการที่คุณจะไปไหว้พระตั้งจิตอธิษฐานหรืออะไรให้คุณดูได้ด้วยตัวเอง ริต้าจะแถมเรื่องดูวัน lucky ของคุณด้วยตัวคุณเองให้ด้วย ถ้าใครสนใจนะคะให้เข้าไปที่ LINE @ritastarconnect ริต้าจะมีรายละเอียดให้ในนั้นแล้วก็แถมให้อีกนิดนึง ในดวงคนเราอ่ะในแบบโหราศาสตร์
อา
ในแบบนี้นะคะลงรายละเอียดทั้งหลายเนี่ยมันจะมีจุดอยู่จุดหนึ่งซึ่งสำคัญมากเขาเรียกว่าจุดมั่งคั่ง
อืม
แต่ละคนจะมีจุดมั่งคั่งประจำชะตาชีวิตของคุณแตกต่างกันไป อยู่ในเรือนไหนอยู่องศาอะไรอยู่ราศีอะไรแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยจะแตกต่างกันไป แล้วจุดเนี้ยเป็นจุดที่สำคัญมากเขาเรียกว่าเป็นหม้อเงินหม้อทองหม้อทรัพย์ของคุณเลยคุณจะได้รู้จุดนี้ด้วยแล้วคุณจะได้รู้ด้วยว่าตอนที่คุณเกิดมาเนี่ยดาวนำทางของคุณควรจะต้องเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปทางไหนคุณจะได้รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยในสิ่งที่ทางลัดสู่ความสำเร็จและความมั่งคั่งจะสอนทุกเรื่องราวเกี่ยวกับตัวคุณให้คุณรู้จักตัวเองก่อนว่ารากเหง้าตัวเองของคุณคืออะไรเป็นอะไรมาจากไหนอะไรที่สำคัญในดวงเราอะไรที่ทำให้เราแตกต่างกับคนอื่นอะไรที่เป็นประโยชน์กับเราอะไรที่เราควรตัดทิ้งทำไมคนบางคนชอบแบบนี้ทำไมคนบางคนมีความสุขกับแบบนี้ทำไมคนบางคนเกิดมายังไม่รู้ว่าตัวเองเกิดมาความสุขของตัวเองอยู่ตรงไหนชาร์ตนี้จะบอกคุณได้อันดับแรกเลยสิ่งที่คุณจะได้ด้วยคือคุณจะได้ภาพที่สวยที่สุดในชีวิตคุณ คือ ภาพ blueprint ชาร์ตชีวิตของตัวคุณเองทั้งชีวิตของเราภาพนี้คือภาพเดียว ที่สวยที่สุดจะมีดาวทุกดวงตัวเลขทุกเลขมุมทุกมุม อยู่ในภาพนี้คุณเอามาตั้งเป็น wallpaper ได้เวลาคุณตั้งจิตอธิษฐานหรืออะไรแบบเนี้ยคุณเอาภาพเนี้ยมารับพลังด้วยได้ แล้วนอกจากนั้นจะมีอะไรให้อีกเยอะแยะหลายหลากเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งใครสนใจก็ @ritastarconnect นะคะ พูดเยอะมาก
<laughs>
<laughs> พูดเยอะมากเยอะมากแต่อยากจะให้ทุกคนจะได้รู้ว่าโอเค
เออ
ฉันเป็นอะไรกันแน่
อืม
นะคะแล้วจะบอกนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมไทม์ไลน์ไม่เห็นเหมือนกันกับที่อาจารย์พิมพ์บอกเลยเพราะว่ามันแล้วแต่ว่าเราตั้งดวงแบบไหนคือเราเอามาดูผสมกันได้ ในแต่ละเดือนเราก็มาดูเราเอามาดูผสมกันได้เพียงแต่สิ่งที่ริต้าบอกคือเน้นให้คุณรู้จักตัวเองก่อนค่ะ
ใช่
ให้คุณรู้จักตัวเองก่อนว่าตัวตนคุณเป็นแบบไหนกันแน่ นะคะใครยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ